เฮ้ยเดี๋ยวละถึงเวลาแล้วเว้ย ถึงเวลาการแหกคุกแล้วเว้ย ผมอิสระอยู่ใกล้แล้วว่ะ อิสระอยู่ใกล้แค่เอื้อมว่ะ เนี่ยแค่ผมวิ่งออกไปเว้ย รอจังหวะที่พนักงานเปิดประตูผมก็วิ่งออกไปผมก็ออกได้แล้วเว้ย จริงๆนะคอยดูนะ เนี่ยประตูมันเปิดอยู่ผมก็ออกไปเองเนี่ยแต่ออกไปแล้วเนี่ยผมออกแล้วเนี่ย เฮ้ยออกแล้วเว้ย ทำไมง่ายจังวะ ฮะอิสรภาพแล้วเหรอ ลองดูไหมลองยิงปืนดูไหม เอาเลยไหมเอาเลยไหม บวกเลยไหม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกระสุนหมดชิบหายโอ้แย่แล้ว
日々に笑えない君に思いつく限り眩しい明日は
โอเคก็สวัสดีนะครับก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Prison Architect นะครับอันนี้ก็ มาเริ่มต้นในโหมดของการเป็นโจรนะครับเอ้ยไม่ใช่โจรดิการเป็นนักโทษนะครับก็ปกติแล้วเนี่ย Prison Architect เนี่ยนอกจากที่เราจะสร้างเรือนจำแล้วเรายังสามารถที่จะเล่นเป็นนักโทษแล้วก็หาทางแหกคุกได้ด้วย ซึ่งอันนี้ผมก็ยังไม่เคยเล่นเลยนะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เล่นเลย ก็เดี๋ยวลองดูดิว่าโหมดเนี้ยมันจะเล่นต่างจากโหมดที่ว่า เป็น ผู้คุมได้ไหมเป็นผู้สร้างประมาณนั้นอ่ะโอเคนี่ก็มีนักโทษมีคนมารับเราแล้วนะครับเราก็ชื่อว่าคริสเดททริมนะครับก็ อันนี้ก็เป็นทรงผมก็น่าจะพอดีพอดูได้เลยนะมีเป็นถึกเหรอสมาชิกกลุ่มมีไหม ฮะไม่มีบอกเหรอ โอเคก็เดี๋ยวผมกดเร่งเวลาแล้วกันก็ตอนนี้ก็กำลังพาเดินไปอยู่จริงๆคุกนี้เนี่ยก็เป็นคุกที่ผมสร้างเอาไว้นะครับเอาไว้สร้างเอาไว้ก่อนตอนแรกก็สามารถที่จะจุนักโทษได้ถึง เกือบ600คนเลยนะครับก็ประมาณ590กว่าๆเกือบ600คนก็ ค่อนข้างใหญ่นะค่อนข้างใหญ่แล้วสามารถที่ผู้คุมได้มีเป็น100คนเลยรวมๆแล้วเนี่ย เกือบ200ครับเกือบ200คนในผู้คุมก็ผมไม่แน่ใจว่าโหมดนี้เนี่ยถ้าเกิดเราฆ่าผู้คุมแล้วจะมีแบบว่าการจ้างผู้คุมมาใหม่หรือเปล่าก็ต้องลองดูนะครับตอนนี้ก็ เวลาตีหนึ่งนะครับก็ตีหนึ่งก็คิดว่าไปถึงน่าจะได้นอนเลย ก็เดี๋ยวลองดูซิว่าโหมดนี้เนี่ยมันจะเล่นสนุกแค่ไหนผมคิดว่าน่าจะสนุกพอตัวเลยนะครับโหมดนี้เนี่ย โอ้มีคนเจ็บเยอะเลยอะ นี่ไงห้องน้ำโอเคผมจำได้อยู่แมปนี้ไม่ได้เล่นมาหลายวันนะ ไหนเราเปิดซิอาบน้ำยังไง ไหนอาบยังไงอะ อยากอาบน้ำต้องอาบไง เดี๋ยวต้องหาวิธีอาบก่อน อันนี้เดี๋ยวเราก็คิดว่าน่าจะแบบว่าค่อยๆเดินเล่นก่อนนะแบบหาลู่ทางในการแบบว่าต่อสู้อะไรอย่างเงี้ย คิดว่าน่าจะ เล่นยากอยู่ระดับพอควรเลยอันนี้พาอ๋อต้องรอพวกนี้ก่อนเด้อเขาถึงจะมาเปิดที่อาบน้ำให้หมดใช่ไหมน่าจะประมาณนั้นไหม object มันเยอะมากอะทำให้มันกระตุกมากอะด้วยความที่เกมมันเก่าอะ object ตัวนี้นี่ประมาณสัก ที่ขยับได้เนี่ยก็น่าจะประมาณสักเกือบ600ครับ โอ้ถึงเวลาอาบน้ำแล้ว นี่อาบน้ำเลย อ๋อต้องเป็นเวลาครับงี้ไหมหรือยังไง อย่างงี้เหรอ ต้องคลิกไหม ไม่อยากคลิกเลยอะคลิกเดี๋ยวมันเกิดแบบซวย ต้องแก้ผ้าแก้ผ้าไง อาบน้ำยังไงเนี่ย เวลาว่างแล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวไปออกกำลังกายดีกว่าเพื่อที่ว่ามันจะเพิ่มไหมนี่ไง ผู้คุมมันก็มีปืนด้วยฮ่าเอ้ย ปืน taser มันต้องมีแก๊งแล้ววะจริงๆนะ นอน นอนได้ไหม อะไรอ่ะเอ้า เอ้า ล็อกมาทำไม บวกไหมล่ะ เอาไหมลองบวกไหม <laughs> ไอ้เชี่ยโง่นี่ โอ้2 ชั่วโมงเลยเหรอ โคตรนาน ขอใช้ตัวเร่งเวลาได้ไหมตัวเร่งเวลา ตัวเร่งเวลาต้องการตัวเร่งเวลา เร่งความเร็วเกม เรื่องไงเนี่ยเร่งเวลา โอเคเวลาว่างจังหวะนี้เราไปเดินเล่นหน่อยดีกว่า เผื่อจะเจอแบบว่า จังหวะฟุกๆเจออาวุธนะครับ เดี๋ยวลองดูดิเดี๋ยวลองดู เผื่อเจอพวกอาวุธด้วย ในจังหวะนี้ผมว่ามันมีบวกกันแน่เดี๋ยวผมจะร่วมด้วยเลย ช็อตนี้ต้องเอาละ เดี๋ยวรอดูดิว่า มันจะมีหรือเปล่า เนี่ยกระสุนลูกซองร่วงเกลือนเลยครับเก็บได้ไหมเนี่ย อยากได้อะอยากได้ปืนด้วยเดี๋ยวรอจังหวะแบบว่ามีการก่อจลาจลนะเดี๋ยวเราลองดูให้ดีๆว่าเผื่อมันจะมีการก่อจลาจลเกิดขึ้นนะ พอมีปุ๊บเราใส่เลยนะ แล้วออกกำลังกายยังไงอะออกไม่ได้อะ พอเราเจอปุ๊บเราใส่เลย มัวมัวมัวนัวเนียนัวเนียแบบอาวุธตกก็ไปเก็บเฮ้ยอะไรอะอ๋อไม่ใช่คิดว่าปืน taser ตกนะ ถ้าตกเมื่อไหร่แล้วก็เจอผมแน่บอกเลย ผมไม่เอาไว้หรอกพวกเนี้ยนะ ตอนนี้ก็ day 2เรียบร้อยแล้วนะครับวันที่2สำหรับการที่เราเข้ามาอยู่ในคุกก็ เป็นเวลาเท่าไหร่เนี่ยอะไรเนี่ยยังไม่ถึงเลยปะโทนอนไหม โอเคฮะตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะออกไปโลดแล่นหรือเปล่าฮะไปโลดแล่นในวันที่2ฮะไหนเปิดซิไหนเปิดซิ เฮ้ยคลิกขวาเพื่อสรรหาพวกเหรอโอ้เปิดแล้วเปิดแล้ว เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยล็อกมาทำไม ไหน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 ดูดิ อ๋อคือต้องว่าต้องคลิกขวาอะไร ล็อกไว้ทำไม เดี๋ยวเหนียวคาห้องเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอเคถึงเวลาที่เราได้ออกโลดแล่นแล้วครับทุกคน เราจะไป เดินดูลาดเราได้ว่าเขาจะมีการ บวกกันหรือเปล่าถ้าเกิดมีปุ๊บเนี่ยผมจะเข้าแทรกแซงทันทีโดยการแย่งอาวุธนะเผื่อจะมีอาวุธตกอยู่อะไรอย่างงี้มันมีแน่นอนอยู่แล้วครับแต่ต้องกะจังหวะดีๆ ตอนนี้ผมขอวิ่งมาแล้วกัน ขอวิ่ง ขอดูหน่อย ขอดูหน่อยสิว่า เขามีอะไรให้ขโมยบ้าง เดี๋ยวเราจะลุยโอ้หมดสติว่ะเดี๋ยวดิในห้องนี้มีอะไรบ้าง ขโมยได้ไหมเนี่ย ดูอยากรู้ว่าขโมยของได้ไหม มันมีอยู่แล้วพวกนี้แบบว่าขโมยของมาที่อะไรเนี่ย ที่พวกขโมยของผู้คุมมาว่ามันมีทุกห้องกันเลยเว้ย เอาละครับแล้วเวลาที่เราคอยก็มาถึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจับไปทำไมจับไปทำไม ผมจะไปก่อจราจรด้วยโอ้ไม่นะโอ้แย่แล้วทำไมวะผมจะไปปล่อยกูเดี๋ยวนี้ปล่อยกูเดี๋ยวนี้ไอ้เชี่ยนี่ ปล่อยกูเดี๋ยวนี้เลยกูจะไปร่วมก่อจราจรด้วย ปล่อยปล่อย กูจะออกไปข้างนอกเปิดดีมากเยี่ยมไปเลยไปลุยเลยไป ลุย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  เฮ้ยเฮ้ยดูความจราจรอยู่ตรงไหนวะอยู่ตรงไหนวะมันวิ่งมาลงมาทางนี้มันวิ่งลงมาทางนี้ไหนเดี๋ยวไปดูดิเฮ้ยข้างล่าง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 เว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเว้ยเดี๋ยวไปดูมีอาวุธแน่มีอาวุธแน่รอดูรอดูรอดูเลยรอดูเลย ไหนไหนดูซิไหนดูซิ เฮ้ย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  อาจจะมีอาวุธตกนะรอดูก่อนรอดูก่อน โหกระตุกมากอ่ะเพราะว่า object มันเยอะมากอ่ะ เอาเว้ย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 บวกกันหนักเว้ย เดี๋ยวรอดูรอกอเก็บไอ้นี่เก็บเจอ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 เฮ้ยเก็บมาแล้วเก็บมาแล้วเฮ้ยไปเร็วไปเร็วเข้าห้องเข้าห้องเข้าห้อง ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วเว้ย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  ได้ปืนมาแล้วได้ปืนมาแล้วไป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  เร็วเร็วเร็วเข้าไวไวให้ไวให้ไวให้ไวเก็บของเก็บของให้ของอยู่ไหนห้องอยู่ไหน ห้องอยู่นี่โอเค เก็บของ ไหนเก็บไง เฮ้ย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 เก็บของเฮ้ยกูจะเก็บของเก็บของเข้าไปไหนวะ เก็บไงวะ นี่1กับ2นี่นี่1แล้วเก็บนี่อ๋อโอเค โอเคโอเค รู้สูตรแล้วครับผม เดี๋ยวเจอกูรอบหน้าเดี๋ยวรอเลย ผมว่าจังหวะนี้ต้องเอาแล้วว่ะ จริงนะ เดี๋ยวผมหาเหลี่ยมก่อน ผมจะบวกแล้วก็วิ่งยิงยิงแม่งกันหมดเลยแล้วผมจะหนีเว้ยผมจะวิ่งหนีแบบหนีออกไปเลยลองดูดิว่า <coughs> จะเสร็จหรือเปล่าจะได้ไหมอะไรประมาณนี้นะ ลองดิลองดิ เปิดประตู เฮ้ยผมว่ามีทางออกอยู่นะเอาจริงนะ ผมว่ามีทางหนีว่ะ ถ้าเราจะหนีอ่ะ คือเนี่ยออกทางนี้เว้ยนี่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 ไงออกมาละ <laughs> ง่ายจังวะ เฮ้ยเดี๋ยวละถึงเวลาแล้วเว้ย ถึงเวลาการแหกคุกแล้วเว้ย ผมอิสระอยู่ใกล้แล้วว่ะ อิสระอยู่ใกล้แค่เอื้อมว่ะ เนี่ยแค่ผมวิ่งออกไปเว้ย รอจังหวะที่พนักงานเปิดประตูผมก็วิ่งออกไปผมก็ออกได้แล้วเว้ย จริงๆนะคอยดูนะ เนี่ยประตูมันเปิดอยู่ผมก็ออกไปเองแต่ออกไปแล้วเนี่ยผมออกแล้วเนี่ย ออกแล้วเว้ย ทำไมง่ายจังวะ ฮะอิสรภาพแล้วเหรอ ลองดูไหมลองยิงปืนดูไหม เอาเลยไหมเอาเลยไหม บวกเลยไหม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกระสุนหมดชิบหายโอ้แย่ฮะ มีกระสุนหมดด้วยเหรอ เออเนี่ย ผมรอดแล้วเว้ย เออผมรอดแล้วเว้ย เฮ้อไปแล้วเว้ย ทางหนีอยู่ข้างหน้าเท่านั้น ออกซะออก เฮ้ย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 ออกเร็วออกเร็ว ไปแล้วไอ้พวกโง่ เจอกันนะครับ <laughs> เจอกันนะครับไปแล้ว ออกประตูออกประตู ง่ายจังวะ เนี่ยเรือนจำที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอ่ะ ฮะ ฮะ ฮะแค่นี้เหรอ เรือนจำที่เจ๋งที่สุดในโลกอ่ะ ฮะ ใช้เวลาวันเดียวนี่นะ ฮะ โคตรง่ายเลย โอเคครับอันนี้ก็เป็น part ที่0แล้วกัน นะครับจบไปแล้ว ก็เอาเป็น part ที่0ก็คือแบบว่ามาลองเล่นดูก่อนโหมดที่เป็นในส่วนของ การแหกคุกก็คือโหมด Escape Mode นั่นเองก็อันนี้ก็ลองแบบง่ายๆนี่เป็นเรือนจำที่ผมลองสร้างดูแล้วผมก็มีจุดบอดก็คือจุดบอดเมื่อกี้นี้แหละสามารถที่จะออกได้ง่ายเลยนะครับแล้วก็ยิงปืนตายไปอยู่3คน3คนแบบตายนะแล้วทีนี้ก็เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยเดี๋ยวคลิปต่อไปสำหรับ Escape Mode เนี่ยคือ part ที่1ผมจะลองเล่นเป็นเนื้อเรื่องจริงจังแล้วก็คือเป็นในส่วนของคุกที่ผมสร้างในตัวของ ID หลักในตัวของคลิปที่ผมลงไปเมื่อวานนี้เลยนะก็คือจะเป็นแบบว่าเป็นคลิปนั่นเลยเป็นเรือนจำนั่นเลยแต่ว่าเดี๋ยวจะขอแต่งเติมนิดหน่อย แล้วก็เพิ่มเติมเสริมลงไปจะยังไม่เสร็จหรอกแต่ว่าให้มันแบบว่าดุเดือดหน่อยโอเคฮะก็วันนี้ก็จบไปแล้วสำหรับตัวของ Escape Mode ก็มีคนขอมาผมก็เพิ่งรู้ว่ามันเล่นโหมดนี้ได้นะก็เพิ่งรู้ตรงนี้คนนั้นเขาบอกว่าก็ขอบคุณด้วยนะครับผมก็ไม่รู้จริงๆก็มีโหมดนี้ก็เพิ่งเห็นเลยก็เลยไปหาวิธีเฮ้ยมีการเล่นด้วยก็เล่นก็ลองมันก็น่าถามว่ามันเหนื่อยตรงรอแบบไอรอเวลาที่แบบว่า ให้มันหมดวันนะคือนานมากกดเวลาที่เป็นเร่งเวลามันแบบผ่านไปแป๊บเดียวเองคือไม่รู้อาจจะมีวิธีที่มันเร่งเวลาเร่งนาฬิกาได้เยอะกว่านั้นนะแต่ก็ต้องลองดูก็ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเป็นแบบว่าจริงจังเลยเป็นเนื้อเรื่องจริงจังเลยพาเล่นแบบ roleplay เลยแบบว่าสวมบทบาทนะสร้างแก๊งสร้างแก๊งอะไรเงี้ยขุดหลุมหนีไอเรือนจำนี่มันง่ายไปหน่อยการวางระบบมันง่ายไปหน่อยโอเคฮะก็เดี๋ยวเป็นคลิปหน้าก็ไปเจอกันครับผมคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ